สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน กาฬโรค การย้ายจากเมืองอโยธยาทางด้านตะวันออกไปสร้างพระนครศรีอยุธยาขึ้นใหม่ จากพระราชพงศาวดารตำนานจดไว้มีเหตุว่าเกิดโรคห่าระบาดทำให้เจ้านายขุนนางและผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก เมื่อสร้างพระนครใหม่แล้วสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทองได้โปรดให้ขุดศพเจ้าแก้วเจ้าไทย ซึ่งถูกโรคระบาดสิ้นพระชนม์ขึ้นมาพระราชทานเพลิงที่วัดป่าแก้ว หรือวัดใหญ่ชัยมงคล โรคระบาดที่เรียกว่าโรคห่านี้ สมัยหลังๆมักเข้าใจกันว่าหมายถึงอหิวาเท่านั้น แต่คนในพระนครศรีอยุธยา สมัยพระนารายณ์รู้จักโรคห่าว่าไม่ใช่อหิวาหากเป็นโรคชนิดหนึ่ง ที่คนสมัยหลังเรียกว่าโรคฝีดาษหรือโรคไข้ทรพิษ แต่ไม่ได้หมายความว่าโรคห่าสมัยของพระเจ้าอู่ทอง ช่วงพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จะเป็นฝีดาษหรือไข้ทรพิษไปด้วย เพราะโรคอะไรก็ตามที่ทำให้มนุษย์ล้มตายเป็นเบื่อ จะถูกเรียกว่าโรคห่าทั้งนั้น ในเรื่องนี้ถ้าพิจารณาปรากฏการณ์ของโรค จะพบว่าช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า หรือหลังพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อย เกิดโรคระบาดที่ประเทศจีน แล้วกลายเป็นกาฬโรค ระบาดไปทั่วโลก เพราะหนูเป็นพาหะอาศัยในเรือสำเภาบรรทุกสินค้า เอากาฬโรคแพร่ไปตามเมืองท่าต่างๆ ที่เรือแวะจอดด้วย มีหลักฐานว่ากาฬโรคจากเมืองจีนระบาดไปถึงตะวันออกกลาง และยุโรปอยู่ในช่วง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เป็นเหตุให้มีผู้คนล้มตายนับล้านๆ จนยุโรปเกือบร้าง จะเห็นว่าช่วงเวลาที่กาฬโรคระบาดจากเมืองจีนไปถึงยุโรปตรงกับเวลาในตำนานและพงศาวดารเรื่องพระเจ้าอู่ทองหนีโรคห่า และสถาปนากรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แต่จะบอกว่าโรคห่าครั้งนั้นคือกาฬโรคอย่างเดียวก็ยังไม่ชัดเจน เพราะทั้งอหิวา ฝีดาษ ต่างเคยระบาดในสังคมสยามมาแล้วทั้งสิ้น ฉะนั้นน่าจะอธิบายรวมๆว่าโรคห่าที่ทำให้พระเจ้าอู่ทองต้องสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมาใหม่ อาจมีหลายโรคคืออหิวา กาฬโรค และฝีดาษ